สวัสดีค่ะ Nam Journey วิดีโอนี้พามาดูดอก Daffodils นะคะ หรือภาษาไทยดอกดารารัตน์ค่ะ เป็นอีกสัญญาณบอกว่าที่ประเทศอังกฤษฤดูใบไม้ผลิมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ